เรามาใส่สปริงเรามาใส่ลูกยางกันนะครับตัวนี้ใส่จระบีไปนิดเดียวครับนิดเดียวนะฮะกันแค่กันเป็นขี้ตะกันเป็นสนิมเท่านั้นเองแล้วเราก็กดเข้าไปครับตัวนี้เรากดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะเช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง3ตัวนะครับกดลูกยางเข้าไปนะครับ เช็คเข้าไปเรียบร้อยก่อนที่เราจะใส่สปริงนะครับ อันนี้เราทดลองเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราใส่สปริงเลยครับที่บอกนะฮะก็คือใส่สปริงไว้ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวสั้นด้านขวาวิธีการกดไม่ยากครับใช้นิ้วโป้งแล้วก็ไขควงแบบนี้เลยครับแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้ครับไปเกาะเสร็จแล้วเราก็กดกึ๊บลงไปแค่นี้เองครับ ดูอันที่2นะครับ ใส่เข้าไปก่อนด้านซ้ายนะครับด้านขวาไขควงสอดเข้าไปนะครับแล้วก็จับให้ตั้งหลักให้แน่นนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ เราใส่ตัวยาวเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ตัวสั้นนะครับเรามาใส่สปริงตัวที่2กันนะครับตัวนี้นะครับใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาถือไขควงนะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แผ่นรองครับให้ตรงกับรอยปากกาเมจิกเดิมนะครับที่เขามีอยู่แล้วก็กิ๊ปล็อกตัวนี้นะครับด้านคมกับด้านมนเราเอาด้านคมออกด้านนอกนะครับแล้วก็ใส่กิ๊ปล็อกทั้ง3ตัวเข้าไปนะครับกิ๊ปล็อกนะฮะก็สอดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้คีมนะครับหรือว่าใช้ไขควงดันเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ